No, il pas 10 minutes il fait travail avec papa.
Ah, ok. Engineering Canada dans
นี่ค่ะ นี่ก็เป็นนะคะ store <laughs> อันนี้แผนก store ค่ะ เดี๋ยวนะคะเข้าไปชม ดีค่ะ อันนี้แผนก store น้องอยู่กันสองคนเหรอคะ ดีละ ช่วยกันทำงานเวลามาเบิกของนี่ค่ะ นี่ store นะคะ เป็นแผนก store เบิกของของบริษัท <laughs> Store
Outil.
ปูเปซันเยสปุสิ
Tout.
โอเค
Tout.
อันนี้นะคะเป็นบ้านเนาะกวักเงินกวักทองใช่ไหมคะ
Yeah,
C'est bon.
แล้วทำไมถึงดังเครียด
นี่
ตั้งแต่กี่โมง
เดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนนะคะไปอะไรรีเล็กมักอีโช
Ok,
พาไปนั่งบนข้างบนออฟฟิศไป
Toilette.
อีตัวเล็กนี่เป็นห้องน้ำของพนักงานค่ะ ด้วยค่ะ แล้วก็มีข้างหลังด้วยห้องน้ำตรงนี้ด้วยนะคะนี่สีอะไรข้างนอก ไปเลย
C'est quoi, lui?
Standby นี่มีไก่ด้วยค่ะ ไก่ค่ะไก่ ไก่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  <laughs> ไก่ ไปเลลีเล็ก
Il marche vidéo, sur une marche. Bye goodbye vite.
นี่วิศวกรอาจารย์มาสอนงานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ออกตัวนี้ใช่ไหมครับ ครับ ก็ด้านขวามือซ้ายก็ เนี่ยเจ๋งมันจะมาจากของน้ำมันนี้
<laughs> อ่ะหลบกล้องเลยอะเก่งอ่ะ <laughs> ไปอยู่บ่เห็น
มันจะเข้าห้องน้ำ
มันเป็นหยังเดี๋ยวค่อยเจอกัน นี่ค่ะ ใครยังไม่เห็นก็ดูออฟฟิศ ผู้บริหาร บิ๊กบอส ประธาน
ผู้จัดการแนบ
นี่คุณพ่อของนาง อันนี้คุณแม่ของนาง อยู่ด้วยกันเลย อันนี้ นี่บิ๊กบอสอันนั้นภรรยาบิ๊กบอส
ผู้จัดการทั่วไปเนี่ย
จัดการทั่วไป <laughs> จัดการทุกอย่าง ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่าง ปาเพิ่นมาสอนงานโดนหรอบ่
อืม เดี๋ยวนะ
มาได้1 เดือนแล้วใช่ไหม
ครับผม
ไม่
เดี๋ยวนะข้างหน้าข้างหน้าจอดตรงไหนก็ได้ข้างหน้าพอมี จอดหน้าตู้หน้าอะไรก็ได้
โอเคพี่จอยไปรับนะ
ใช่อ๋อปาเจโร่ใช่ไหมสีขาวใช่ไหม อ๋อจอดข้างตู้เลยจอดได้เลยพอดีเดี๋ยวจะให้น้องมารับไปข้างหลังไปห้องประชุมหลังพอดีข้างบนพอดีติดงาน present อยู่ อ่ะ ได้ครับผมได้ เดี๋ยวน้องเขา
ฮัลโหลปอ เออปอพอดีจะมีคนมาหาพี่จำลองพาลูกค้าไปประชุมห้องของประชุมห้องหลังเด้อ ออฟฟิศหลังอ่ะ เปิดแอร์เปิดเงียให้เพิ่นให้เรียบร้อย เอิญพี่บุญทรงแล้วก็ engineer หัวหน้ารักนะ ไปอ่า